ใกล้กัน มันมีความหมายกับฉันมากมายหวังไปจนไกลแม้จะมี
คุณจะไปไหนกับใครเนี่ยผมไม่แคร์หรอกนะ เพราะเราไม่ได้เป็นอะไรกัน เรามันก็แค่คนแปลกหน้าที่บังเอิญโชคชะตาพามาให้เจอกันเท่านั้นเอง
ก็ดี ฉันจะได้ทำอะไรอย่างที่ฉันอยากทำได้อย่างสบายใจ คุณเข้าใจอย่างนี้ก็ดีละ ทีหลังเนี่ยจะได้ไม่ต้องมายุ่งเรื่องส่วนตัวของฉันอีก
ไม่ต้องห่วงนะ ต่อไปนี้ผมจะไม่ยุ่งเรื่องส่วนตัวของคุณอีก คุณจะทำอะไรกับใครที่ไหนยังไงเมื่อไหร่ ก็เชิญตามสบายได้เลย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเราสองคนบังคับตัวเองไม่ได้แล้วก็ลูก
ไม่รู้เหมือนกันละคุณแม่ แองจี้ก็งงอ่ะ
แม่ขอโทษนะคะลูก
โอ้โอ้โอ้
ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว ตานี
ตานีแหละ ขันไม้ขันมือสุขค่ะ
เอาเลย
ตายแล้วตายแล้ว คุณแม่เบาๆสิคะ ทำไมแม่บังคับไม่ได้
ไม่ไหวแล้วนี่ เราสองคนสงสัยจะต้องแยกย้ายกันขึ้นห้องแล้วล่ะถ้างั้นเดี๋ยวเราจะทำร้ายกันเองว้าย ดึงแม่ทำไม อย่าดึง
หนูไม่ได้ดึงค่ะคุณแม่ นี่คุณแม่มาดึงหนูทำไมอะคะ
แม่ไม่ได้ดึง
ฉันถึงบ้านแล้ว ขอบใจนะเว้ยที่ฉันนอนค้างที่บ้านด้วย โอเค
พ่อคะ ตอนนี้ออนรู้สึกว่าออนไม่เหลือใคร พ่อช่วยมาอยู่ข้างๆออนทีนะคะ
สร้อยสวยดีนี่ คนให้เนี่ยเลือกเก่งนะ เหมาะกับคุณมาก คุณคงจะรักสร้อยเส้นนี้มากสินะ
ค่ะ รักมาก รักเท่าชีวิตของฉันเลย คุณหายไปไหนมาทั้งคืน
ผมไปเที่ยวกับแองจี้แล้วก็เลย
ไม่ต้องพูดหรอกค่ะ ฉันไม่ได้อยากรับรู้เรื่องระหว่างคุณกับใคร
ที่ผมไปนอนค้างที่อื่น เพราะอยู่ที่บ้านแล้ว มันไม่มีความสุข
ถ้าคุณอยากออกไปหาความสุขนอกบ้าน ก็เชิญนะคะ เพราะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณ
ที่ผมไปนอนค้างที่อื่น เพราะอยู่ที่บ้านแล้ว มันไม่มีความสุข
ไม่ต้องเศร้านะคะ ไปเที่ยวกับแองจี้นะ
ครับ เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ยายแองจี้เนี่ยน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นยายปิงนะเจ้าคะ ดูดูมันสิเจ้าคะ เกาะคุณวีแจไม่ยอมปล่อยเลย
เวรกรรมของตะวีแท้ๆ
ยายออน ขออยู่ด้วยสักพักนะแสง
นี่ แกมีปัญหาอะไรกับคุณวีหรือเปล่า
สงสัยคงถึงเวลาที่จะต้องเลิกกับคุณวีแล้วล่ะแสง
คุณออนไม่อยู่ที่ห้องค่ะ ไม่ทราบว่าไปไหน
สงสัยจะออกไปกับ ทานข้าวกันดีกว่านะคะวีคุณป้า ทานเลยค่ะ วีขาผักบุ้งเนี้ยช่วยบำรุงสายตานะคะ วีทานเยอะๆเลยนะคะ เยอะๆเลย แล้วก็แตงกวาเนี่ยก็ช่วยบำรุงผิวนะ วีทานเลยนะคะ ถ้ามีผักที่ช่วยบำรุงหัวใจเนี่ยนะคะ แองจี้ก็จะตักให้วีมีอย่างเลยค่ะ แองจี้เป็นห่วงวีนะคะ ถ้าเป็นไปได้แองจี้ก็อยากจะดูแลวีตลอดชีวิตเลยอะ ถ้าคุณป้าอนุญาต แองจี้ก็ไม่ขัดข้องนะคะ
คุณนายเจ้าขา นับวันเนี่ยยายแองจี้เนี่ยจะทำตัวเป็นเจ้าเข้าเจ้าของคุณวีมากขึ้นทุกวันแล้วนะเจ้าคะ ผู้หญิงอะไร หน้าด้าน ตั้งท่าจะจับผัวชาวบ้านเขาตลอดเวลา
แองจี้ แองจี้ แองจี้เป็นอะไรไหมครับ
อ๋อ ไม่เป็นไรค่ะ ทานข้าวกันต่อนะคะ สงสัยเราจะตาฝาด
แองจี้แองจี้แองจี้ แองจี้แองจี้เป็นอะไรไหมครับแองจี้ แองจี้
ตรงนี้
แสง แสงแสงพี่ไม่เล่นนะแสง
สร้อยเส้นนี้เนี่ยเป็นของขวัญวันเกิด
วีคะ
แองจี้
เกิดเรื่องใหญ่แล้วค่ะมีอะไรเหรอ
ที่ฉันยอมให้คุณนอนด้วยเนี่ยเป็นเพราะว่ากลัวแม่จะสงสัยหรอกนะ
ผมรู้แล้วครับ
ฉันจะขาแพลงอ่ะ
ฉันจะได้หลานก็คราวนี้แหละเนอะ